สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่มา เที่ยวบ้านตานะคะ ก็มาถ่ายรูป เดินถ่ายวิดีโออากาศดีๆนะคะทุกคน สวยงาม ดูค่ะ รอดอกไม้นี่ออกนะคะนี่ สีสวยมาก สีม่วงนะคะเนี่ยกำลังจะออก มางวดหน้าได้ถ่ายแน่นอน ดอกหญ้า ชมดอกหญ้า มาถ่ายดอกไม้ป่าให้ชมค่ะทุกคน อันนี้เป็น ตึกสมุดนะคะ ตึกหนังสือค่ะ ดูค่ะ ดอกต้นไม้ โอ้ยนก นะคะ กำลัง หาอาหารกินนะคะ ดอกไม้ป่าก็สวยงาม เขาคุยหาอาหาร อร่อยไหมอร่อยไหม ชมดอกไม้ป่าค่ะทุกคน ชมนกชมดอกไม้ป่า สวยงาม ชอบมากเลยมันสวยนะคะพี่เนี่ย ทุกคน สวยงามค่ะพี่น้อง นกเข้ามาคุยกินนะคะ ดูค่ะ นี่ก็เป็นห้องสมุด ดอกไม้ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาตินะคะทุกคน ดูค่ะ สวยงาม สีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะเป็นช่อๆ มีเสียงนกร้องนะคะทุกคน ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ สวยไหมคะทุกคน อันนี้ป่าในเมืองนะคะ เขาเรียกว่าป่าในเมืองเนาะ สวยงาม นี่ค่ะ ข้างบนก็เป็นบ้านคนนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นโรงเรียน นี่นะคะ โอ้ย สวยงามมากเลย สวยค่ะ ดงดอกไม้ป่า สวยไหมคะทุกคน อันนี้เขาก็ขึ้นเองเนาะค่ะ ธรรมชาติ ดูสีเหลืองก็มี สีขาว สีม่วงนะคะ สวยงาม ก็มีตัวแมลงภู่ สวยค่ะทุกคน สวย ดูต้นไม้ค่ะทุกคน ดูนกค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากทุกคน งามเนาะพี่น้อง สวยงามจริงค่ะ ตรงนี้ก็เดินนะคะทุกคน <laughs> ขึ้นเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ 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 เปขาดแล้วค่ะทุกคน เปขาด นี่นะคะ ดอกไม้ในเมือง ให้ มีที่ให้เล่น โอ้ย นี่เพิ่นเอิ้นหยังนี่ เพิ่นเอิ้นหยัง ดูต้นไม้ค่ะทุกคน โอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้ในเมืองเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ก็เดิน อันนี้ก็เดินงี้ <laughs> เดิน โอ้ <laughs> มันก็จะโยกเยกนะคะทุกคน <laughs> มาย้อนวัย โอ้ย ย้อนวัยนะคะ มันก็จะดึกดักดึกดักนะคะทุกคน เขาก็ทำให้มีมาเล่นมาเดินเล่นนะคะนี่ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ ดูค่ะ สีม่วง ดอกสีม่วงสวยจังเลย นี่ ดอกสีม่วงนี่สวยจังเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ดอกไม้ป่านะคะนี่ พาเดินชมธรรมชาตินะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คลายเครียดนะคะ ผ่อนคลาย ทางบ้านเราก็ดุเดือดเหลือเกิน ไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ สารพัดเรื่องนะคะ ได้ดูข่าวแต่ลูกทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ ถึงกับชีวิตนะคะ ดูค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากพี่น้อง โอ้ย สะออนต้นไม้มันใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็อยู่ในป่า อันนี้ก็เป็นถนนเป็นบ้านคนนะคะ นี่ ดอกสีเขียว สีม่วง ดูค่ะต้นไม้ โอ้ย ธรรมชาติค่ะพี่น้อง เมืองนอกนี่ ที่นั่งเล่นนะคะนั่น ที่เขามานั่งอ่านหนังสือเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นห้องสมุดเด้อค่ะ ตึกแดงๆเนี่ย ตรงนี้ใช่ทั้งหมดนะคะ มีที่ให้อ่านหนังสือ ที่นั่งเล่น เบิ่งค่ะต้นไม้ เบิ่งดอกไม้พู้น ต้นอยู่ฝั่งตรงข้ามพุ้น งามคัก ดูต้นไม้ต้นนี้ กิ่งก้านสาขานี่เผาถ่านนี่ได้เป็น 10 กระสอบเด้อนี่ <laughs> เผาถ่านได้เป็น10 กระสอบเด้อค่ะพี่น้อง ดูไอ้นี่ใบไม้กำลังแตกนะคะ สวยงาม ดู ดอกสีม่วง สวยงาม สะออนต้นไม้แม่พี่น้อง สะออนดอกไม้ ใหญ่คักค่ะ โอ้ย นี่ดอกอะไรเนาะนี่ สวยจังเลย นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม ดูค่ะ กำลังออก สีเหลือง โอ้ย สวยสวย สวยสวย ดูต้นไม้ ป๊าด พี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ อ้าว ข่อยก็มาถ่ายคลิปซื่อๆ เด้ <laughs> ดูค่ะ สวยงามมาก ต้นทางก็อยู่ใกล้ๆ นะคะ ดูค่ะ ยังไม่บาน สีเหลืองเต็มเลยนะคะทุกคน สวยงาม สวยงาม ทางบ้านค่อยนี่ดอกไม้เยอะเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามๆ ค่ะ เบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้อง ป๊าด หลายคักหลายแน่ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ พามาชมดอกไม้คลายเครียดนะคะ ผ่อนคลาย วันพักผ่อนนะคะทุกคน สวยงามค่ะ ดูค่ะ นี่ตรงนี้เขากำลังแตก สวยจังเลย สวยงาม นี่ตรงนี้เยอะมาก สวยมาก นี่ค่ะ ให้ขาวเลย ไม่รู้ว่าดอกอะไรเด้อพี่น้อง จะถามข่อยเด้อ ดอกไม้ป่าค่ะ อันนี้คือดอกไม้ป่านะคะทุกคน สวยงาม สวยงามจริงค่ะ ดูค่ะ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. If you like, you can share my clip video and กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ